Est Cola Volleyball U Champion Cup 2023
สู้ได้แน่นอน สู้
มาดูกันค่ะว่าปีนี้ใครจะได้แชมป์
วอลเลย์บอลระดับอุดมศึกษาเนี่ยนะเป็นการเติมเต็มนะครับของวงจรของการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลเป็นช่วงต่อระหว่างเยาวชนขึ้นมาเตรียมที่จะไปสู่ทีมชาติ พัฒนาการที่จะทำให้ทีมชาติเราเนี่ยมีศักยภาพที่สูงขึ้นนะครับ
ปีนี้เราได้รับเกียรติในการเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ได้รับความร่วมมือรวมทั้งมทรธัญบุรีด้วยก็คือ 12 มหาวิทยาลัย นักกีฬามีการพัฒนาอย่างมากเลยนะครับ สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษาอย่างมากเลย ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับทั้งไทยเบฟที่เปิดโอกาสที่ดีนี้ให้กับนักศึกษานะครับ ได้มีโอกาสแสดงศักยภาพ แล้วก็เป็นการที่จะได้พบปะกันนะครับ เป็นการสร้างเพื่อนในกลุ่มของนักกีฬาวอลเลย์บอลด้วยกัน
ในส่วนตัวหนูใช่ไหมคะที่ว่าได้ผ่านแบบประสบการณ์แมตช์ใหญ่ๆมาแล้วแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์รายการอุดมศึกษาได้แบบมีการมาแบ่งปัน trick เล็กๆน้อยๆให้น้องช่วยกันกระตุ้นช่วยกันแบบบอกว่าแบบเล่นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยกันแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับน้องอีกคนนึงค่ะที่ว่าเป็นทีมชาติเหมือนกันค่ะ
กีฬามันสามารถสร้างมิตรภาพได้ แล้วก็สามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้ ก็อยากฝากถึงน้องๆนะคะ อยากให้น้องๆแสดงฝีมือกันอย่างเต็มที่นะคะ ในรายการการแข่งขันนี้ แล้วก็มันเป็นโอกาสของน้องๆจริง ๆ ที่จะได้แสดงฝีมือ และต่อยอดไปทางอาชีพหรือระดับทีมชาติด้วยอะค่ะ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ พัฒนาวงการกีฬา สู่ความยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน